อร่อยไหม อร่อยไหม present เร็ว
อันนี้แบบ
อันนั้นเป็นไงอันนั้นเป็นไงครับก็ชิมดู
ไม่ชอบเหรอ อร่อยไง อันนี้แบบ สุดยอด
เจ๊บินตาบิน
อีกอันอ่ะ
อันนี้ สุดยอด
ไหนไหนจะจ่าชิมมันสีดำดิ
ชิมรำรำ
อร่อยอร่อย
เป็นไงบ้างครับอันสีดำ
เก็บ
ไม่ร้อยเหรอ
มันผสมเหล้ามันเป็นรำจะจ๋าแพ้เหล้า สีดำคือรำ
โทษทีนะเฮ้ย
รำไว้ให้หมูกินหรือเปล่า
เจ๊เจ๊กินรำรำได้เหรอ
น่าชอบจริง
รำอ่ะ เกลียดรำ
ไม่ใช่ ก็คือไอติมมาทำเรซินอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ แล้วแรกเกลียดมากเลยรำเรซินของไอติม
เนาะ
ไหนขอชิมสักหน่อยดิ
สตรอเบอรี่ work สุด
จะหมดแล้วอ่ะ
ขอ
เนี่ย
จะชิมเหรอ
ขอขอชิมนิดนึงอ่ะอันไหนก็ได้
อันนี้รำรำรำ
อันนี้
อันนี้อะไร
อันนั้นนะครับ
เออ ช่วยคิดหน่อยดิ
อืมฉันซื้อมาเอง
อันกี่ตังนะครับ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้า
วานิลาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เจ็ดแปดขายของได้ห้าสิบซื้อนม สองร้อย
อันนี้อันนี้อร่อยสุด
อืมอาจารย์เอาอันไม้กูคิดดิ
อันนี้อร่อย
สตรอเบอรี่อร่อยสุด
ไหน
อันนี้มันหวานแล้วอันนี้มันเปรี้ยวตัดกันนะ
ใช่
ไม่เห็นชอบเลยหวานหมดเลย เอามาอย่า
เรารู้สึกว่า เจ๊กินปะ ชาเขียวแล้ว
เป็นร้านมันก็ชาเขียวด้วยอ่ะ อืมทำอร่อยดีหนึบหนึบด้วย
แพงไปปะ
ก็มันไส้มันเยอะก็สมราคาสตรอเบอรี่
ก็ราคานี้นะ
work สุดชาแต่ชาเขียวรู้เลยว่าเป็นชานะ
อืม
อืมโท
ขาคอเลย
โททักษะการใช้ลิ้นกันใหญ่เลยอ่ะ อันที่เรียนแล้วมึงแม่กูนะอันนั้นแม่กูกินหน่อยดิ ไม่ไป
คุณชาข้นแบบขมเลยอ่ะชาเลยอ่ะ
คือแบบ
ขมเลยอ่ะ
วัตถุดิบดีแน่เลยเจ๊ พอเดี๋ยวจะไปกิน
ไอ้นั้นอร่อยกว่าไอ้นั้นอร่อยสุด
ปลาดิบ สตรอเบอรี่
ครูไม่ซื้อกินหรอก
ไปกินปลาดิบที่คินค่ะ
สามห้าบาท
เดี๋ยวเจอกันที่
เดี๋ยวจะไปกินอะไรกันครับ
เฮ้ย
คิน
สตรอเบอรี่อร่อยสุด
คินอะไรอ่ะ
หลังจากกินขนมไฮโซต้องกินน้ำแบบไฮโซ
อร่อยว่ะ
จ๋าทำท่าจบเลยจบแล้ว